เฉลยข้อ Bowling นะครับของส่วน P1 นะครับ โจทย์บอกว่า ถ้า จากข้อมูลการจดนะครับผลการโยนนะ Bowling นะครับใน 10 เฟรม มีคะแนนเท่าไหร่ นะครับซึ่งการถามคะแนนเนี่ยสามารถที่จะถามได้ว่าเป็นเฟรมไหนหรือจะถามว่าทั้งหมดนะครับรวมเป็นเท่าไหร่ คือ Bowling เนี่ยนะครับ เวลาเรา มันจะมี 10 pin ให้เราโยนใช่ไหมครับ10 pin ให้เราโยนเราก็มีหน้าที่โยนให้ล้มทั้ง 10 pin นะครับถ้าจะให้ดีก็โยนครั้งเดียวล้มหมดเลยนะครับเรียกว่า strike ถ้า strike เมื่อไหร่ปั๊บเราก็เขียน x เอาไว้ที่เฟรมนั้น นะครับ หรือเช่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ strike อันนี้ก็ strike อันนี้ก็ strike นะครับหรือถ้าไม่ strike อย่างเช่นโยนครั้งแรกได้ 2 ก็พยายามโยนอีกครั้งหนึ่งให้ล้มหมดที่เหลือนะครับอย่างนี้เรียกว่าเก็บ spare ได้นะครับก็ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าโชคไม่ดีนะครับโยนครั้งแรกได้4นะครับเหลือ6 pin นะครับโยนครั้งนี้ต่อมาได้3นะครับก็ได้เท่านั้นแหละนะครับ ตอนนี้ในเฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่9เนี่ยนะครับมีสิทธิ์โยนได้ 1 ครั้ง ถ้า strike นะครับหรือโยน 2 ครั้งในกรณีอื่นถ้าไม่ strike นะครับกรณีเฟรมที่ 10เนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์โยนได้ 2 หรือ 3 ครั้งนะครับ ถ้าโยนครั้งที่1นะครับได้2เนี่ยโยนครั้งต่อมาเก็บ spare ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นได้โยนแค่ 2 ครั้งนะครับครั้งต่อมาได้7เนี่ยนะครับอย่างนี้เก็บ spare ไม่ได้ นะแต่ถ้าเก็บ spare ได้ก็ได้โยนครั้งที่3นะหรือถ้า strike ครั้งแรกก็ได้โยน 3 ครั้งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะโยน strike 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 ในเฟรมที่ 10 ได้เลยแล้ว3ครั้งนะหรือ strike strike แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับหรือ strike แล้วตัวเลขแล้ว spare ก็ได้นะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเรามี การจด แต้มแบบนี้นะครับและอยากรู้ว่าคะแนนรวมเท่าไหร่เนี่ยนะครับนะโอเคครับงั้นเรามาดูวิธีคิดคะแนนเนี่ยนะครับคือประเด็นก็คือว่า ถ้าเรามี strike นะครับหรือ spare เนี่ยนะครับเรามีสิทธิ์ดูได้ 3 ตัว ตัวปัจจุบันกับตัวในอนาคตรวมกัน 3 ตัวนะครับอย่างเช่น ถ้าเรา strike ตรงนี้ก็โยดูรวมได้ 3 ตัวก็เป็นอย่างนี้นะครับก็จะได้ strike เนี่ยได้ 10นะครับตรงนี้ spare ได้อีก 10เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ 20นะครับหรืออย่างกรณีนี้ถ้าตรงนี้ strike นะดูได้ 3 ตัวนะครับ3ตัวก็ 3 ตัวนี้ก็ strike หมดเลยนะครับก็ได้ 30 แต้ม นะกรณีนี้อันนี้ 8 แล้วเก็บ spare ได้ตรงนี้ได้ 10 ดูได้ 3 ตัวก็ดูที่ข้างหน้าได้อีกตัวหนึ่งก็เป็น 14 นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่แย่สุดเลยก็คือ เรา เก็บ spare ไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้เท่าที่มีคือได้ 8 นะครับ โอเคก็จบแค่นี้เอง เอาละเราก็จะมาเขียนโปรแกรมนะ ความจริงเขาจะมี hint ไว้อยู่ข้างหลังนะครับว่า การเขียนโปรแกรมเนี่ยครับจะ ถ้าทดสอบแบบตรงไปตรงมานะครับก็จะมีทั้งหมด 7 กรณี นะ7กรณีก็คือ เวลาดูสมมติเราดูที่เฟรมไหนนะนี่คือเราเขียนให้ดูดีกว่านะครับโอเคครับก็เริ่มต้นก่อนนะครับเราก็อ่านผลลัพธ์เข้ามาก่อนนะก็เขียนตามเขาเนี่ยนะครับ input แล้วก็ strip strip นี่ก็คือการตัด blank ทิ้ง blank ที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังนะทางซ้ายทางขวานะครับตัดทิ้งไปนะครับแล้วเราก็อ่านเข้ามาอีกอันนึงนะครับบอกว่า เราสนใจเฟรมไหนนะครับ เรามี แน่นอนนะครับคะแนนรวม นะครับคะแนนรวมแล้วเราก็จะมีตัวแปรตัวหนึ่งนะครับเรามี string ของผลใช่ไหมครับเป็น x เป็นเลข2อะไรก็ว่าไปเราจะมี ตัวแปรตัวนึงชื่อ i นะครับคอยชี้นะครับว่า เริ่มเฟรม ปัจจุบันเนี่ยนะครับเริ่มที่ index ไหนใน string นะเฟรมปัจจุบันเริ่มที่ index ใน string นะครับแน่นอนครับเฟรม1ก็ต้องเริ่มที่ index 0นะครับเอาละแล้วเราก็มี loop นะ loop ที่จะ ทำ loop ไปนะครับแล้ว f จะเป็นชื่อเลขเฟรมเลยนะครับตั้งแต่เฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 10นะก็เฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 10นะ1ถึงก่อน 11 ก็คือ 10นะครับเอาละหลังจากนั้นเราก็จะมีการตรวจสอบ ทั้งหมด 7 กรณีนะครับก็ค่อยๆดูตามโค้ดเขาก็ได้นะครับเราดูไปนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือว่า ถ้าเราเอาตรงไปตรงมาเลยนะครับเราก็เช็คไปเลยสิครับ เรารู้ว่าเฟรม f ตอนนี้ จุดเริ่มต้นคือ index ที่ i ใน string คำตอบ นะครับ เราก็ดู 3 ตัวติดกันเลย นะแล้วเข้าข้างตัวเองนะครับว่ามันเป็น x x x นะครับ นะว่าตัวที่ i ไป 3 ตัว นะว่ามันใช่ x x x หรือเปล่า นะถ้าใช่ก็จบ เราก็รู้เลยว่าเฟรมปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราได้ 10 แต้มเฟรม f เนี่ยได้ 10 แต้มแล้วก็30 แต้มเราก็เขียนไปเลย 30โอเคไหมครับนะคือสไลด์ส่งมาเลยนะครับ เฟรมที่ f ตอนนี้ index เริ่มต้นมันคือชี้ที่ตัวแปร i ก็ i colon i บวก3นะก็หยิบมา 3 ตัวอักษร ถามว่าเป็น AA ก็เปล่าถ้าใช่ก็ได้ไป 30 ในเฟรมนี้นะครับเพราะฉะนั้น SC จะเก็บเลข 30 นะครับถ้าไม่ใช่นะเราก็เช็คกรณีถัดไปนะครับกรณีที่อาจจะ ย่อยลงมานะครับก็คือ ถ้า A ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดดูนะครับมันจะมีกรณีอย่างนี้ครับกรณีแบบนี้ครับคือกรณีที่1นะครับเราได้ x x x ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนะนี่คือเฟรมที่ i นะindex i อยู่ตรงนี้นะครับนะ index i อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราได้ 30 แต้มแน่นอนครับอันต่อมาก็คือเราได้ x x นะแต่ตัวถัดไปไม่ใช่ นะเพราะต้องเป็นตัวเลขแน่นอนนะครับตรงนี้เราจะได้ 20 กว่า จริงไหมฮะ20 แล้วก็บวกด้วยตัวนี้นะครับนะอันต่อมานะครับเรามี x นะครับและที่เหลือเนี่ยคือเก็บ spare ได้ นี่คือตัวเลขที่อะไรก็ไม่รู้นะครับอย่างนี้เราจะได้ 20 แน่ๆ นะคือ x จาก 10 จาก x แล้วก็ 10 จาก spare ข้างหลัง นะครับ choice ต่อมานะครับคือ x เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้เก็บ spare ไม่ได้ นะตรงนี้เราจะได้ 10 กว่า จริงไหมฮะ10 แล้วก็บวกกับไอ้2ตัวเลขนี้นะครับ อันต่อมานะครับ อันนี้ ทั้งโยนเฟรมที่ i โยนเฟรมที่ f เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ strike ละนะไม่ใช่ strike เลยนะครับ เป็นตัวหนึ่ง เป็นตัวเลขตัวหนึ่งแล้วตามด้วย spare ตามด้วย spare นะครับนะแล้วเข้าข้างตัวเองให้เยอะๆนะครับ ตามด้วย strike นะครับ อันนี้คือ 3 ตัวนี้ อันนี้ก็คือเฟรมที่ f เนี่ยนะครับได้เก็บ spare ได้เฟรมที่ f บวก1ได้ strike นะครับ อย่างเงี้ยก็ได้ 20 แต้ม นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นอย่างนี้ นะเก็บ spare ได้ในเฟรมปัจจุบันเฟรมถัดไป ยังไม่รู้ไม่ใช่ strike นะครับ ก็จะได้เท่านี้อย่างนี้ได้ 10กว่าแต้ม นะครับนะและกระจอกสุดนะครับก็คือ เก็บ spare ก็ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้เท่าที่ได้นะครับ คือได้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่น้อยกว่า 10นะครับก็ทั้งหมด 7 กรณี 1 2 3 4 5 6 7นะครับเราก็โค้ดตามนี้ไปนะครับ ก็เริ่มนะครับกรณีที่2แล้วนะครับ คือ strike 2ครั้งนะก็ 2 ครั้งนะครับ strike นะครับ ถ้าแบบนี้เราแน่นอนครับ มันก็คือ กรณีที่2เนี่ยเรามั่นใจแล้วว่าตัวถัดไปไม่ใช่ strike แน่เพราะถ้าเป็น strike เนี่ยเราได้จัดการไว้บนในกรณีนี้ไปแล้วนะครับกรณีนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น sc นะครับเท่ากับ 20 บวกด้วย ไอ้เจ้า result เนี่ยนะครับตัวที่ i บวก3ตัวที่ i บวก2นะครับนะตัวที่ i บวก2เพราะตอนนี้ชี้ตัวที่ i ใช่ไหม i บวก1นะ i กับ i บวก1เป็น x x ไปแล้ว ก็เหลือ i บวก2ที่ไม่ใช่ x นะครับก็เอาตัวเลขนั้นมารวมเข้าไปนะแปลงเป็น string หน่อยนึงนะครับต่อมานะ else if ในกรณีถัดมานะครับก็คือresult ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวที่ i ละนะตัวที่ i เนี่ยนะครับเท่ากับ x นะครับและนะครับตัวที่ ดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ตัวที่ i เท่ากับ x แล้วตัวกระเถิบไปอีก 2 ตัวนะครับเป็น ตัวที่ i บวก2นะเท่ากับ ขีดนี้หมายว่าเขาเก็บ spare ได้นะครับก็แสดงว่าเขาได้ 20 แต้ม นะครับถัดมานะก็เป็นกรณีนี้นะกรณีนี้แล้วนะครับกรณีนี้ นะก็คือเก็บ ยังคงได้ไอเนี่ยเป็น x อยู่นะครับ strike นะครับซึ่งไม่ใช่ 3 กรณีบนแน่นอนละนะเพราะฉะนั้นก็เหลือกรณีเดียวคือ x แล้วตามด้วยตัวเลข 2 ตัว นะครับอย่างนี้ สกอร์ก็ได้เท่ากับ 10 ที่มาจาก x นะครับแล้วก็ คะแนนของครั้งที่ i บวก1นะครับบวกกับ คะแนนของครั้งที่ i บวก2โอเคก็เรียบร้อย นะตอนนี้ถอยกลับมาหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับ มีผมยืดมาหน่อยก็ได้ นะครับเอาละต่อมานะครับก็ else if อีกนะครับตอนนี้ก็เป็นกรณีที่เฟรมที่ i เนี่ยนะครับไอเฟรมที่ f นะครับไม่ใช่ strike ละนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีนี้กรณีตรงนี้นะครับก็คือเก็บ spare ได้นะเก็บ spare ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็กรณีคือกรณีที่ นะครับตัวที่ i บวก1นะตัวที่ i บวก1นะครับจนกระทั่งถึงตัวที่ i บวก3นะคือ i บวก1กับ i บวก2นะครับ i ก่อน i บวก3นะเป็นนะครับเป็นนะ spare แล้วตามด้วย strike นะครับอย่างนี้ก็ได้ 20 แต้ม นะอันนี้คือกรณีนี้นะครับกรณีนี้ต่อมาก็ แน่นอนว่ากลาย เป็นว่าตัวที่ i บวก1เนี่ยนะครับเป็นขีดนี้คือเก็บ spare ได้นะครับแต่ว่าตัวถัดไปไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ x แล้วนะครับเพราะว่ามันถูกจัดการที่กรณีนี้ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือแค่ sc ก็จะได้ 10 แต้มนะครับบวกกับresult ช่องที่ i บวก2นะครับแล้วก็กรณีสุดท้ายนะซึ่ง else ไปเลยนะครับก็จะได้เป็นsc ก็เท่ากับนะ in i นะครับกับตัวเลข 2 ตัวนะครับช่องที่ i กับ i บวก1นะก็เรียบร้อยแค่นี้จบ นะครับก็เสร็จแล้ว นะ ก็เรียบร้อยครับตรงนี้ผมขอยืดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเห็น loop ทั้ง loop นะก็จะเป็นแค่นี้โอเคยืดมาอีกนิดนึง นะครับผมอาจจะบังไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะก็เรียบร้อยแล้ว นะก็เป็น loop เรียบร้อย for นะครับจัดการ 7 กรณี 1 2 3 4 5 6 7 7 กรณีเรียบร้อยแล้วได้ SC เป็นของ คะแนนของเฟรมปัจจุบันนะครับเราก็บวกเข้าไปใน total โอเคไหมครับก็เสร็จเรียบร้อยนะและนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่ต้องคิดนิดนึงนะครับก็คือว่าเรามี string ใช่ไหมครับ string มันยาวไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วตอนนี้i เนี่ยมันชี้ที่index แรกของเฟรมนั้นเฟรมปัจจุบันนะเฟรม f นะครับ ถ้า i เนี่ยนะครับมันตัวที่ i เนี่ยนะครับมันเป็น x คือ strike รอบถัดไปนะครับเฟรมถัดไปจะอยู่ที่ i บวก1นะจะกระทำที่ i บวก1นะครับแต่ถ้าตัวแรกไม่ใช่ f ไม่ใช่ x นะครับรอบถัดไปเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ i บวก2นะครับนะเพราะว่าการกระเถิบเนี่ยมันจะต่างกันนะอย่างเงี้ย ใช่ไหมถ้าตรงเนี้ยเป็น i ตัวนี้นะครับถ้าตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ index ตรงเนี้ยนะ ตรงนี้คือ i นะรอบถัดไปเนี่ยมันจะกระเถิบไป1ตัว นะครับแต่ถ้าเกิด i อยู่ตรงนี้นะที่ตรงนี้ไม่ใช่ x รอบถัดไปจะกระเถิบไป2ตัว นะครับเป็นการชี้เฟรมถัด นะครับเอาละเพราะฉะนั้นเราก็ เขียนปัญหานี้ได้2แบบนะครับก็อาจจะ ลงมาเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับบอกว่าถ้านะครับ result นะครับของ ตัว i เนี่ยนะครับนะมันเป็น x นะเราก็ให้ i บวกเท่ากับ1นะถ้าไม่ใช่นะครับก็ให้ i บวกเท่ากับ2นะจะได้ร่วมขยับ1ตัวแล้วขยับ2ตัวนะครับ ต่อมาเราก็จบละแค่นี้เองนะครับออกมาข้างนอกนะเมื่อหมุนจนเสร็จนะครับตอนนี้ผมขอ หาผลรวมก่อนก็แล้วกันนะครับผลรวมนะครับ โอเค ก็มาลอง run ดูก่อนครับว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการไหมนะครับ run นะแล้วก็ใส่เอานี้ก็แล้วกันนะครับเอานี้เอาชุดนี้ นะครับ นะแล้วใส่0นะก็ได้166นะตามที่เขาต้องการนะ166ครับ แล้วถ้าอย่างสมมติว่า Bowling เนี่ยนะครับเราลองใส่ไปนะเขา strike ทุกครั้งเลยนะครับก็9เฟรมแรก strike หมดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เฟรมที่10 strike อีก3ครั้ง1 2 3นะครับผลรวมก็300แต้มนะครับแสดงว่า Bowling เนี่ยคะแนนมากสุด300เอาละตอนนี้เรียบร้อยละในกรณีที่หาผลรวมของทั้งเกมนะครับแต่ต้องการเฉพาะ เฟรมไหนเฟรมนั้นเนี่ยนะครับแต่นี้ไอ้จุดประสงค์จุดที่เราต้องการเนี่ยคือ target นะครับเราก็มีแค่นี่คือบอกเลขเฟรมอันนี้คือบอกเป้าหมายที่เราต้องการเราก็แค่มาเช็คตรงนี้เท่านั้นเองนะเช็คข้างตรงนี้นะครับว่าไอ้เจ้า F ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเท่ากับ target ที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่าถ้าใช่นะครับถ้าใช่เราก็ต้องเลิกได้แล้วนะครับเบรกนะเบรกออกไปได้แล้วนะครับแต่เบรกออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมาเจอ total จริงไหมครับ นะ วิธีแต่เราอยากให้พิมพ์ SC เนี่ยนะเราอยากให้พิมพ์ SC นะครับเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งก็คือก็เปลี่ยน total ให้เป็น SC นะ โอเคก็จบแค่นี้เองนะครับคือก่อนจะเบรกนะครับก็ทำลาย total ของเก่าที่อุตสาห์สะสมมานะครับเราใช้เฟรมปัจจุบันนะแทนลงไปนะครับเพื่อจะได้ปริ้นออกไปข้างนอกนะครับอ่ะก็ลองรันดูนะครับ อ๋อ ก็เอาอันนี้ก็ได้อันนี้นะครับอันนี้ เฟรม6นะก็ได้23นะตามต้องการนะครับโอเค ก็เอาไปส่ง เรียบร้อยนะครับ submit โอเคก็เรียบร้อยนะครับ